สวัสดี สวัสดีสมาชิกพ่อครัวหัวป่าทุกคนนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ ยำกากหมูครับ หรือว่าหนังหมูทอด เจียวน้ำมันออกครับ เจียวน้ำมันออกกรอบๆนะครับ ครับ เครื่องปรุง พริก ข้าวคั่ว นะ สูตรลาบเลยครับ สูตรเดียวสูตรลาบ ผงชูรสจักหน่อยครับ น้ำบักนาว นี่ผักกินแกล้มนะครับ เป็นอาหารที่แกล้มเหล้า แกล้มเบียร์ครับ สายจวดนะครับ พริกผงข้าวคั่วครับ ใส่เข้าไป กระเทียมกลีบน้อย หอมแดง ผัก หอมผักชี ผงชูรส ปรุงไว้แล้ว ใส่เข้าไป ขาดบ่ได้ น้ำปลาแดก หยอดจักหน่อย ปั๊บ ปั๊บ เพราะมันหอมนะครับ น้ำปลา ใส่เข้าไป น้ำมะนาว น้ำมะนาวบีบไว้แล้ว คั้นไว้แล้ว นี่ครับ ทีเด็ดจวด ฟังเสียงแตกแป๊ะๆ เดี๋ยวคน กรอบๆ มันๆ นัวๆ ครับ ครับ ออกมาแล้ว คนให้เข้ากัน ซีม ซีม โอ้โห จวดพอดี นี่ครับ สมาชิกพ่อครัว <laughs> คนแรกของครอบครัว <laughs> น้ำมะนาวหยอดสักหน่อย โอเคครับ รสชาติ มัน นัว แซ่บ นี่ครับ แตงกวา ถั่วฝักยาว เนื้อเขาเลยนะครับ เป็นกับแกล้มแห้งดี อื้อหือ เด็ด แซ่บแซ่บ อาหารนำเสนอก็มีแต่อาหารง่ายๆนะครับ อาหารที่ใกล้ๆตัวเฮานี่แหละ แต่เฮาเฮ็ดออกไปหลายแบบหลายอย่าง หลายแบบหลายแนว บางเทื่อเนี่ย บางคนอาจจะบ่เคยกิน เนี่ย ลาบกากหมู ยำกากหมู บางคนอาจจะเห็นแต่ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกทอดกรอบ กินกับน้ำพริก กินเล่น กินอันนี้หัว เนี่ย กินกับข้าวก็ได้ แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วล่ะครับ ง่ายๆ เนี่ย ผักกินกับ อยากได้ผักหยังก็หาเอาคือลาบนี่แหละครับ อาหารนำเสนอ ฝากขอบคุณไปทางผู้ติดตามครับ ทำคลิปมา มือใหม่หัดเฮ็ดนะครับ ยังบ่ทันมีขากล้อง บ่มีหยัง มือใหม่หัดทำคลิป ผิดพลาดหม่องใด อันใดบ่ดีบ่งามก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ คอมเมนต์มาใต้ตารางได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ 2 สัปดาห์ มีผู้ติดตาม 40 กว่าคน ก็คือว่าถือว่าผ่านเป้าหมายผมแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนหมู่ฝูงทุกคนนะครับ ขอบคุณจากใจ โปรดติดตามไปเรื่อยนะครับ คลิปอาหารง่ายๆ เฮ็ดง่าย แซ่บ สบายปาก อยากใส่หยังก็ใส่ ใส่ไปเลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ